095590
สวยๆกำลังออก กำลังย้ายลักมองอ่ะ
บ่แม่นบ่แม่นอัน คอเซ็นเตอร์บ่
เอาแล้ว
นี่อัน
เขาอัดเสียงเลย
ให้ฮักกันกลมเกลียวเป็นซ้ำเสี้ยวผูกแขนเป็นคือจังสายแน่ เด้อละแฟนน้องพี่
เตรียมไว้แล้วเขา
มันจะเกี่ยวเลย
เกี่ยวแล้ว
เกิดไว้บ้านเพิ่นก็ได้
คือนี่เลย ขายเสื้อผ้าก็จะมาซื้อ
เกิดบ่เนาะ
หมอน
เจ้าไหน11 โมงแล้วอะเกลี้ยงแป้นเตือนเลย
แม่นเนี่ย ต่างคนต่างไปเลย
11 โมงแล้วกูบ่มีหยังแล้วบัดนี้วะ
เรียก
ศาลาไม้
กระสอบนะครับ
สวยงามมากเลยปรับปรุงใหม่
ปรารถนาสิ่งใดให้ได้สิ่งนั้นให้ชุ่มให้เย็นนะครับ
ศาลาไม้
อย่าได้มีความเดือดร้อนนะครับ ครับกลับมาเชิญนะครับพ่อแม่พี่น้อง
หลังนี่คือเป็นพระธาตุ เจดีย์ศรีมงคล
คุณละก้อน
เจดีย์ศรีมงคล ฐานพระด้านล่างเป็นบนเก็บของก็ได้ เจ้าใหญ่น้องแวง
นะครับ ภาพที่ไทยโตที่นำอาหารมานะครับมาไทยที่โตได้ที่ลงขั้วนะครับจะเป็นทั้งบนศาลาการประเรียนนะครับเป็นเต็มนะครับ บรรจุ ท่านมีหลายนะครับหลายโลกท่าน
ถ้ำพระสวยงามแท้ๆเลยที่พระธาตุศรีมงคล
กันโยใหญ่บางหัวท่านนั่นคือเสบียง ใจทงในนี่พ่อ ใจภาษากับบ่อยากหรือว่าไปตึงเป็น นะครับด้วยศรัทธาศรัทธาคือความเชื่อว่าการ
รอบๆก็มีธาตุ ใส่กระดูก แบบ เดียวกันเลย
สังฆทานนะครับของวัดบ้านหนองแวงเฮาในมื้อนี้นะครับซึ่งตรงกับวัน
ในรอบ 7 ปี
พฤหัสบดีที่ 19 เดือนตุลาคมพุทธศักราช
ได้มาอีกทีหนึ่ง
2566 ขึ้น
ที่บ้าน
5 ค่ำเดือน 11 นะครับซึ่งปกติแล้วนะครับทางวัดบ้านหนองแวงนะครับเพิ่นจะ
หนองแวง
กำหนดมื้อ
ตำบลหนองแวงอำเภอกันท
ไว้ มาโดนนานพอสมควรแล้วนะครับก็เลยเอาเป็นมื้อ
ร
ที่เพิ่นกำหนดไว้
ลม จังหวัดศรีสะเกษ
เป็นมาตรฐาน
คือด้าน
เอาบุญนะครับเอาบุญ
ทุ่งนา ด้านทิศตะ
พุทธศาสนิกชนของเราทุกท่านนะครับที่เป็นพุทธศาสนิกชนเพิ่นจะ
เวันออก
ยึดว่าบุญเนี่ยนะครับคือจะ นำพาเข้าไปในภพชาติหน้าท่านผู้ใหญ่
สวยงามมากๆเลย
นะครับผู้ใหญ่บ้านบ้านแสงใหญ่หมู่ที่ 6 นะครับ ในตำบลเดียวกันเนี่ยมันเดินทางไปด้านว่าหมู่บ้านเพิ่นจะนำลูกบ้านนำพุทธศาสนิกชน นะครับมาร่วมเอาบุญนะครับร่วมเอาบุญของวัดบ้านหนองแวงเฮา นะครับ การทางคณะกรรมการที่ได้แต่ง
ด้านนอกก่อน จะขึ้นด้านนอก
ครับขอเพิ่มเติมนะครับพ่อแม่พี่น้องที่เดินทางมาฮอดมา
ด้านบนก็มาเนี่ย นี่ที่เจ้าอาวาส
พ่อแม่พี่น้องที่เดินทางมาฮอดมาถึงแล้วนะครับหาที่นั่งที่เศร้านะครับเป็นศาลาการประเรียนหรือสันล่างก็ได้นะครับส่วนน้ำดื่มนะครับเมื่อเดินทางมาฮอดมาถึงทางคณะกรรมการได้
ด้านใน
ว่างน้ำ
ในพระ
แจกนะครับประจำต้นเสานะครับอันนั้นให้พ่อแม่พี่น้องบริหาร
จะเป็น
ตนเองได้นะครับถึงแม้ว่าสิบ่เย็นนะครับ มี ประโยชน์ต่อสุขภาพนะครับ เอาเองได้นะครับในธรรมชาติที่บ่มีนะครับ อยู่ในเครื่องนะครับ
พระธาตุเจดีย์ศรีมงคลสร้างขึ้นเพื่อเป็นอนุสรณ์สถานรำลึก
นะครับเป็น
ผู้ที่ก่อสร้าง วัดวาพระศาสนาและเป็นที่บรรจุ
ท่านพระครูอามรธรรมสโรจน์นะครับ
อัฐิธาตุ
เจ้าคณะอำเภอเมืองจังหวัด
บูรพาจารย์ตั้งแต่อดีต
อุบลราชธานีนะครับเจ้าอาวาสวัดพระธาตุหนองบัวเพิ่นพาญาติพาโยม
ถึงปัจจุบัน เริ่มก่อสร้างวางศิลาฤกษ์วันที่ 27 มิถุนายน
มาสร้างมาแปลงนะครับทุกซอกทุกมุมที่มองไปเห็นนั่นแหละพี่น้อง
พ.ศ. 2557 แล้วเสร็จบริบูรณ์
ที่งดงามที่เห็นเป็นสง่าราศีนะครับ
วันที่ 13 เมษายน
เป็น ด้วยความเมตตาของท่านพระครูนั่นแหละครับ
2561 ขนาดกว้าง 7 x 7
ในมือนี้เพิ่นก็มาแล้วนะครับมาฮอดมาถึงแล้วอยู่พูนทั้งกุฏิ
เมตรสูง 37 เมตร งบประมาณในการก่อสร้าง
หลวงพ่อเจ้าอาวาสพุ่นนะครับไผสิไป
พระธาตุเจดีย์ศรีมงคล 470,000
ท่านใดสิไปนมัสการเพิ่นนะครับก็อยู่ทางพุ่นละ
สร้างกำแพงแก้วพร้อม ปรับภูมิทัศน์รอบองค์พระธาตุ
มี พระคุณเจ้ามาหลาย นะครับ ท่านใดที่ไปกราบนะครับไปกราบนมัสการ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับในพระธาตุเจดีย์
3,370,000 ระยะ เวลาในการก่อสร้าง 3 ปี
เพิ่นก็เปิดไว้อยู่นะครับไปเซลฟี่ไปถ่ายรูปเป็นที่ระลึกก็ได้นะครับ
10 เดือน งบประมาณในการก่อสร้างทั้งสิ้น
ขอเรียนเชิญนะครับ
8,020,000 บาท
พาเราไปในภพชาติหน้านะครับ แต่แล้วมันจะมีภาพติดถ้ำข้ามสอน หลายๆอย่างนะครับแล้วแต่เขาจะทำความเข้าใจถ้าคนทำความเข้าใจแล้ว จะรู้ซึ้งถึงภาษิตต่างๆที่เป็นสั่งสอนไว้ ไม่ได้เขียนมาเพื่อที่จะทำให้มันสนุก
ขอให้ทุกท่านได้กล่าวคำบูชาพระรัตนตรัย กราบพระอาราธนาศีลพร้อมกัน อิมินาสกาเลนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ ยังพันเต วิสุงวิสุงลักขณทายะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
โอกสัมปทา สีเรนะนิโพติงยันติตัสมาสีลังวิโส ทะเย ตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสั พมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเวนัสทธาโส ที ภาวันตุเต
กานัง
ทีฆรัตตัง
ทีฆะระตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแด่พระสงฆ์ท่านผู้เจริญ
ข้าแด่พระสงฆ์ท่านผู้เจริญ
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ภัตตกะภัตตาหาร
ภัตตกะภัตตาหาร
กับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
กับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แก่พระภิกษุสงฆ์
แก่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ภัตตกะภัตตาหาร
ภัตตกะภัตตาหาร
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
และญาติทั้งหลาย
และญาติทั้งหลาย
ที่ล่วงลับไปแล้ว
ที่ล่วงลับไปแล้ว
มีบิดามารดา
มีบิดามารดา
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายาย
และครูอุปัชฌาย์อาจารย์
และครูอุปัชฌาย์อาจารย์
ผู้ทำกาละล่วงลับไปแล้วด้วย
ผู้สักการะล่วงไปแล้วด้วย
ตลอดสิ้นกาลนานเทอญ
ตลอดสิ้นกาลนานเทอญ
สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
โอกสัมปทา สีเรนะนิโพติงยันติตัสมาสีลังวิโส ทะเย ตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังค งรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทาโส ที ภาวันตุเต
กานัง
ทีฆรัตตัง
ทีฆะระตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแด่พระสงฆ์ท่านผู้เจริญ
ข้าแด่พระสงฆ์ท่านผู้เจริญ
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ภัตตกะภัตตาหาร
ภัตตกะภัตตาหาร
กับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
กับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แก่พระภิกษุสงฆ์
แก่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ภัตตกะภัตตาหาร
ภัตตกะภัตตาหาร
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
และญาติทั้งหลาย
และญาติทั้งหลาย
ที่ล่วงลับไปแล้ว
ที่ล่วงลับไปแล้ว
มีบิดามารดา
มีบิดามารดา
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายาย
และครูอุปัชฌาย์อาจารย์
และครูอุปัชฌาย์อาจารย์
ผู้ทำกาละล่วงลับไปแล้วด้วย
ผู้สักการะล่วงไปแล้วด้วย
ตลอดสิ้นกาลนานเทอญ
ตลอดสิ้นกาลนานเทอญ
สาธุ
บรรยากาศ ทุ่งไร่ทุ่งนายามนี้ เขากำลัง ก้ม ออกร่วง สวยงาม บรรยากาศ พระธาตุเจดีย์ศรีมงคล วัดบ้านหนองแวง ตำบลหนองแวง อำเภอกันทรารม จังหวัดศรีสะเกษ ค่าสายไฟ 7 สาย ด้านใน ศาลาไม้ เราก็มาทัศนศึกษา โรงเรียนหนองแวงสุวรรณีวิทยาคม มาชม โรงเรียนมาชมโรงเรียน จุด งานที่2คณะสีแดง ที่นั่นก็ไปที่หลวงหมดแล้วนั่นก็ได้
ถังขยะเพิ่นนี่บ่ได้เห็นว่าถังขยะใหม่ๆเพิ่น
ที่หลวงที่หลวงนั่นก็ไป
เตะแต่กลางสนามพุ่น ลูกเกียร์ ว่าเตะ
โรงเรียนบ้านหนองแวง สุวรรณีวิทยาคม สวยงาม เดี๋ยวไปเบิ่ง ศาลาเพิ่นมี หลวงพ่อ ผมหลง บริเวณ นี่คือทางไปอำเภอ ทางหลวงชนบท